สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย โอเคครับมาแล้วครับวันที่5คอมพิวเตอร์ผมซ่อมเสร็จแล้วครับวันที่4ไม่ได้ทำมาครับคอมพิวเตอร์ทำงานอยู่ครับเด่นบนครับถูก6งวดติดนะครับเด่นบนถูก6งวดติด ฮานอยจริงๆไม่ใช่6งวดนะครับ12งวดด้วยซ้ำไป12งวดเลยนะครับไม่ใช่6แล้วครับ12งวด สูตรนี้12งวดครับสำหรับเด่นบนเพราะว่ามี3ตัว ก็เลยยาวขึ้นนิดนึงผมลองเพิ่มมาเป็นอีกตัวหนึ่งครับให้มันครบหลัก เป็นเลขเด่นเรานะครับแต่เลือกเอาแค่1หรือ2แค่นั้นนะครับอย่าไปเอาครบ3นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับเด่นบนอย่าครบ3เอาแค่1หรือ2เอาไปประชันกันกับไอ้3ตัวบนนะครับลองดูคัดเฟ้นกันดูนะครับ เรามาลองดูครับว่าจะเป็นยังไงว่ามันจะสอดคล้องกันไหมแล้วค่อยเปลี่ยนแปลงกันอีกทีครับเรามาลองดูครับว่าสูตรเป็นยังไงเริ่มจากวันที่27กุมภาพันธ์ครับใช้ผลการออกสลากงวดก่อนหน้าคือ26กุมภาพันธ์เป็นตัวคำนวณ เราจะไม่ ย้อนไป22งวดนะครับเราจะไม่ย้อนไปครบ12งวดแต่ไปคำนวณได้ครับคำนวณได้ผมตรวจสอบเลยแล้วครับถูกต้อง12งวดแต่เราจะย้อนไปแค่7งวดนะครับทำคำนวณ7งวดงวดแรกครับ9หลักร้อยครับ9คูณ1เป็น9แล้วก็หน่วยล่าง2คูณ1เป็น2ผลรวมคือ11นะครับบวก0คงที่ได้เป็นเลข1ถัดไป4เป็นเลข5ถัดไป4เป็นเลข9ครับ159ผลการออกเด่นบนออก716เลข1ครับเข้ามา10บนถูกต้องมันก็ถูกง่ายครับแต่เลือกเอาแค่1หรือ2นะครับแค่นั้นพอ สำหรับเด่นบน งวดต่อมาครับเราจะได้เป็น7บวก6เป็น13บวก0ที่ได้เลข3 4แล้วก็เป็น1 3 7 1ออก2 1 4เลข1ครับเข้ามาตัวเดียวอีกตัว2ตัวเป็นเลขดับอะไรก็ได้ครับผมว่าแปลกๆดีเหมือนกันครับหลักเด่นบนนี่ยังไงยังไงก็ไม่ครบ3ตัวนะครับ1หรือ2แค่นั้น งวดต่อมาครับส่วนใหญ่จะ1ตัวด้วยซ้ำไปนะครับ ได้เป็น11บวก0คงที่ได้เป็นเลข1ถัดไป4ได้เป็นเลข5ถัดไป4ได้เป็นเลข9 159ครับออกเลยครับออก310เลข1ครับเข้ามาในตำแหน่ง10บน ต่อมาเราจะได้เป็น3บวก2เป็น5บวก0เป็นเลข5เป็นเลข9เป็นเลข3ออกอะไรครับ505เลข5ก็เข้ามาตำแหน่งหน่วยกับร้อยบนเห็นไหมครับเข้ามาอย่างละ1อย่างละ1อย่างละ1ที่เหลือก็คือเป็นเลขดับไปเลยครับ <laughs> โอเคครับ12บวก หรือไม่ก็เอามา2ตัวครับถ้าเป็นเลขมันแม่นมันสัมพันธ์กันนะครับ12บวก0ได้เป็นเลข12ได้2บวก4เป็นเลข6บวก4เป็นเลข0 260ออก310ครับเลข0ก็เข้ามาหน่วยบนถูกต้อง บางงวดที่ผ่านมาล่าสุดครับเราจะมาดูงวดที่4มีนาคม เราคำนวณได้เป็นเลข3บวก4เป็น7บวก0ได้เป็นเลข7บวก4เป็นเลข1บวก4เป็นเลข5 715 4มีนาออก155โอ้ยนี่ครบ3ตัวบนครับงวดนี้ครบ3ตัวบนครับ2ตัวเพราะมันเลขคู่หลัง พูดไม่ทันขาดคำเห็นไหมครับอะไรก็เกิดขึ้นได้มาดูครับงวดที่5มีนาคมจะทำแบบงวดก่อนหน้านี้ไหมครับ บอกมาฝากกันนะครับเพราะไอ้งวดนี้นี่ครับมันสวยงาม หลักร้อยครับ1คูณ1เป็น1หน่วยล่าง0คูณ1เป็น0ครับบวกกับเลข1ถัดเป็นเลข0เป็นเลข1ครับบวกไป4เป็นเลข5บวก4เป็นเลข9เลข9ออกดีครับเลข1ก็สวยงามเลข1นี่ออกบ่อยที่สุดเลยนะครับ ผมการันตีเลยครับเลข1นะครับสำหรับชุดเลขบนฮานอยนะครับออกบ่อยมากเลยนะครับถ้าท่านจะได้ชมนะครับหลัก10ด้วยซ้ำไปนะครับ วันที่27วันที่28หลัก10หลัก10วันที่1หลัก10วันที่3ก็หลัก10อีก แล้วก็วันที่4หลักร้อยนี่แหละครับเลข1เข้ามาทุกงวดเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับเลข1น่าสนใจไหมครับฮานอย3ตัวบน โอเคครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจวิจารณญาณของท่านนะครับโอเคครับเราก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับเอาไปประกอบใช้กับสูตรอื่นนะครับฮานอยเด่นบนไปประกอบกับ3ตัวบนดูนะครับแล้วก็ตัวเลขในดวงใจของท่านตัดสินใจดูครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ